สวัสดีค่ะ หัวข้อที่จะนำเสนอในที่นี้คือ การบันทึกรายการค้า สี่ มกราคม ขายสดหลอด เอช ไอ ดี เป็นเงินสด หลอดละ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท จำนวน ยี่สิบสี่ หลอด ให้กับบริษัททิวาจำกัด โดยออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่อ้างอิง เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 หนึ่ง เข้ากลับไปที่โปรแกรม เลือก ระบบขายและระบบระบบขายและรับจองสินค้า คลิกไปที่ Workflow คลิกไปที่ Invoice สินค้า เลือกขายสด หนึ่งจุดหนึ่ง จะได้ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน วงเล็บ บิลเงินสด สาขา ศูนย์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  สำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายสินค้าเป็นเงินสด คลิกโอเคค่ะ เข้าไปเพิ่ม เอฟ สาม ค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิง จะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเครื่องจะ running ให้เอง ไปที่วันที่เอกสารค่ะ วันที่ ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ ขึ้นมาว่าวันที่ครบกำหนด ถ้าคำนวณตามเครดิตเทอมแล้วจะเป็นวันอาทิตย์ จึงปรับเป็นวันจันทร์ที่ ห้า เดือนหนึ่ง ห้าแปด คลิกโอเคค่ะ ยื่น ปี เดือนปีที่ยื่นภาษีจะระบุเป็นกดโอเคค่ะ ลูกค้า กดจุดและ Enter ค่ะ เลือกบริษัททิวาจำกัดค่ะ จะขึ้นมาว่า ยอดขณะนี้เป็นศูนย์บาท คลิกโอเคค่ะ วันที่ครบกำหนดจะคำนวณตามเครดิตเทอมและจะเป็นวันอาทิตย์ คลิกโอเคค่ะ มาคลิกไปที่หน่วยบาทนะคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าไม่ใช่สกุลเงินอื่น มาที่คอลัมน์ค่ะ คอลัมน์ T กดจุดและ Enter เพื่อจะมากดเลขหนึ่งนะคะ สินค้าสำเร็จรูป รหัสและชื่อสินค้าก็กดจุด Enter ค่ะ ให้เราคลิกเลือกที่ Lot เอช ไอ ดี นะคะ จำนวนของสินค้า ยี่สิบสี่ ดวงค่ะ ระบุจำนวนสินค้าและนับและหน่วยนับ ยี่สิบสี่ ดวง หนึ่งหน่วยเท่ากับ หนึ่งดวง คลิกโอเคค่ะ มูลค่าทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ ให้ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ต้องการพิมพ์ไหมกด No ค่ะ ให้ Escape ออกเลยค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ ขอบคุณค่ะ